พี่น้องที่เคารพทุกคนครับ ในใครมาจากภาคใต้บ้านเรามั่งดังๆครับพี่น้องครับ พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคของคนใต้บ้านเรา แต่ว่าคนใต้บ้านเรารักพรรคประชาธิปัตย์สุดหัวใจครับพี่น้องครับ สิ่งที่พิสูจน์ได้ เมื่อวันที่3 มีนาชัดเจนมาก พวกผมซ่อ50 คนจากภาคใต้ขั้นอาสาต่อพรรคข้อรับผิดชอบเขตพื้นที่เลือกตั้งทางตอนเหนือและภาคตะวันออกของกรุงเทพ เราแพ้มาโดยตลอด เที่ยวนี้ที่แพ้มากกลับแพ้น้อยแพ้น้อยกลับหนาไล่เขตพื้นที่ผมต้องการเน้นการเลือกตั้งซ่อครั้งหน้าให้เราหนาทุกเขตในภาคตะวันออกของกรุงเทพครับ แต่ว่ายังไม่ร้อยพี่น้อง ยังไม่ร้อย อีกไม่กี่วันเลือกตั้งที่เชียงใหม่ เลือกตั้งที่เชียงใหม่ โม่เราคนตายบอกลูกบอกล้านลูกพายลูกเคยเพื่อนพ้อง นะพี่น้องนะว่าให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เห็นว่าคนตายบ้านเรารักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ส่วนตนเหลือใครตนคิดเอาเอง พี่น้องครับ ตอนที่เราเป็นรัฐบาล ราคายางท่านสุเทพทำถึง180ต่อ1กิโล ราคาปาล์มไปที่กิโล6 บาท 7 บาท 8 บาท พอถึงยุคนี้ราคายางเหลือ70 กว่าบาท ปาล์มเหลือ3 บาท 80 3 บาท 60ใครแกงว่าพี่น้องครับประชาธิปัตย์แกงว่าไหม แกงว่า สิ่งที่เราน่ากังวลมาก เรียกว่ารองผู้ว่า ป้องกันจังหวัดที่ยะลา ถูกระเบิด ในช่วงที่เรารับผิดชอบ2 ปี 8 เดือนพี่น้องครับ เราต้องไปแค่ไข พ้นของการกระทำของทักษิณชินวัตร ที่แกได้ใช้ความรุนแรงจงส่งพ้นให้ ภาคใต้ลุกเป็นไฟ ป้อมแรงเรื่องจริงหรือขี้ออก แรงเรื่องจริงกับทักษิณได้รับสารภาพผ่านหนังสือพิมพ์สเตรทไทม์ ฉบับวันที่ 28 พฤษภาคมปี 54 พิมพ์จำหน่ายในสิงคโปร์ ว่าผิดไปแล้ว ใช้วิธีการกำปั้นเหล็กในการแก้ไขปัญหา ขณะนี้พี่น้องชาวบ้านเราชาวภาคเหนือชาวภาคอีสานคนกรุงเทพตายไปแล้ว 5,000 กว่าคน เกิดยิ่งไม้ 3-4,000 คนเด็กกำพร้า 4-5,000 คนเกิดเหตุมาแล้ว14,000 กว่าครั้ง นั่นคือความล้มเหลวความเป็นผู้มีใจดำความผิดพลาดของระบบทักษิณ พี่น้องครับการตายและกว่าก็เป็นผลพวงของการกระทำของทักษิณ ทักษิณไปแล้วน้องสาวมันใจดำสุดๆครับ อภิสิทธิ์ถาวรพรรคพวกชาวภาคใต้ไปข้อรองถึงทำเนียบรัฐบาลว่าอีน้องปู สู้ไปแลบ้านเรามั่งดี พี่คะ หนูมอบให้เฉลิมไปแล้ว ผมคอยมา2 ปีคอยมาปี เริ่มไปคนเดียวแต่ไปลองเพลงอยู่ในขายต่อชอดอครับ เพราะฉะนั้นเฉลิมเพื่อนรักของท่านสุเทพ โปรดทำตัวให้ได้ครึ่งหนึ่งของท่านสุเทพก็พอแล้ว ดังนั้นครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดถ้ารัฐบาลอย่างขี้คลาด พี่น้องบริสุทธิ์ข้าราชการผู้ทุ่มเทให้กับบ้านเมืองยังต้องตายเลยสู้ไม่ต้องตายหรอกเพียงแต่ทุ่มเทให้เหมือนกับพวกเรา พี่น้องครับภาคใต้ ยังมีความหวัง ขอให้เรารักบ้านเกิดรักพรรคประชาธิปัตย์รอบหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลถ้าพี่น้องคนใต้ช่วยกันสุดๆขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ